มีอิทธิฤทธิ์ มีพุทธานุภาพมาก บันดาลประทานพร ลาภยศสุขสรรเสริญ ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า แบบปาฏิหาริย์ ทุกวันทุกเวลา สารีปุตโต มหาโมคคัลลนะ ยันติ เอาเร่งบุญบารมีครั้งหนึ่งเตโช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  เตโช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  เตโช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 กสิณนังอาไอเอเอโอโอโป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 เอโอนะอ้าว เรียบร้อยบัดนี้ท่านต้องการอะไรปรารถนาอะไรหลวงพ่อใหญ่รับทราบเทพเทวาทั้งหมื่นโลกธาตุแสนจักรวาลพร้อมด้วยผู้มีบุญบารมีทั้งสามภพสามภูมิได้มาประสิทธิประสาทพร ให้ได้สมความปรารถนาขอได้ดังขออธิษฐานสิ่งใดไว้สำเร็จสมได้ดังอธิษฐานต่อจากนี้ไปเข้าสู่กระบวนการที่สำคัญ กระบวนการตัดวิบากกรรมวิบากกรรมใดที่ท่านได้เคยล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ
สัมปติฉาหิ
เราก็จะนำพาสามชุดใหญ่ก่อนคือองค์พระพุทธธรรมสงฆ์บิดามารดา
จิเจรุณิ เจตสิกัง
ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายและกับองค์พระราชาและกษัตริย์
ชื่อนามสกุล นามรูปัง
ต่อจากนั้นจะให้ฝึกให้โยมให้ระลึกตามที่อาตมากล่าว
อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ
พอระลึกตามได้ครบทุกคำโยมถือว่าได้ฌานสมาบัติเบื้องต้น
เอหิจิตตัง ปิยามะมะ สัมปติฉายะ
ได้สมาธิที่แก่กล้า
สัมปติฉาหิ
เวลาโยมมีปัญหาใดๆอธิษฐานจิต
โอม
สามารถกำจัดเสียซึ่งปัญหาและอุปสรรคที่บังเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้
จิเจรุณิ เจตสิกัง ชื่อนามสกุล
นี่คือวิชาที่เราต้องค่อยๆใช้อย่างต่อเนื่องนะ
นามรูปัง อาคัจฉายะ
ถ้าเราคิดอะไรไม่ออก
อาคัจฉาหิ
จะมีอุปสรรคปัญหา
เอหิจิตตัง
ตกใจได้
ปิยังมะมะ
แต่พอตั้งสติได้โยมก็
สัมปติฉายะ
ท่องนะโมพุทธาย
สัมปติฉาหิ
เตโชเตโช
เพ่งไปที่พักเดี๋ยวจะเรียกผูกนะ
ไม่ว่าโยมจะท่องนะโม
จากกายกับจิตของโยมที่มาแล้วเนี่ย
ก็ตาม
ผูกไม่ให้ออกไปไหนและคนที่ไม่ใช่มีบารมีเท่าพระเจ้าไม่สามารถมาทำอะไรโยมได้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปเอโกจตารโรปัตตาทิฏฐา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 เอโกจตารโร ปัตตาทิฏฐหินะผูกโมมัทธารัตยวะกรึงเคลนะผูกโมมัทธารัตยวะกรึงเคลนะผูกโมมัทธารัตยวะกรึงเคลผูกกายกับจิตจิตกับกายของท่านทั้งหลายผูกกายกับจิตจิตกับกายกายกับจิตจิตกับกายผูกกายกับจิตจิตกับกายให้เป็นเอกายคตาจิตจิตเป็นหนึ่งเดียวกับกายตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ตลอดกาลตลอดไปนะมะพัทธนะโมพุทธิยะอาสังวิสโลปุสะภุพะพามนาวกสะนัทุนินาปาสุชาสมณะ ตีติ สาธุ วิชานี้คาถานี้ เวลาโยมไปเจอคนที่เกิดอุบัติเหตุ โยมเคยเห็นไหม โดนรถโครม พอถ้ามันสิ้นใจนะมันจะไม่มีที่ไป ทีนี้พอถ้าโยมเห็นปุ๊บโครมพอโยมไปใกล้ๆมันจะยืนอยู่แถวนั้นน่ะ โยมเรียกมันเลย โอมจิตติจิตตังจิตของนายคนที่ตายอยู่ตรงเนี้ยให้กลับเข้าสู่ร่างคืน เอหิจิตตังปียังมะมะ เรียกได้เลยนะหรือคนจะสิ้นใจ บอกว่าเขายังไม่ถึงเวลาที่จะจากไปนะโยมเรียกเลย นะคนที่เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยที่เป็นญาติของเราอะไรก็ เดี๋ยวหลังมาอัดเอาก็แล้วกัน วันหลังต้องมาบ่อยๆที่จะได้วิชา นานๆมาทีมันก็อย่างนี้แหละทำก็ทำไม่ถูก ต้องพอนั้นปุ๊บต้องคิดถึงเลยนะ มาเคยช่วย เฮ้ยมึงอย่ามาเอาชีวิตของเขานะเขายังไม่ถึงเวลาตายเขายังไม่ได้บวชลูกยังไม่ได้บวชหลาน ให้เขาบวชลูกบวชหลานเดี๋ยวเขาแบ่งบุญให้มึงมึงไปซะมึงไปซะ ทั้งที่เข็นแล้วนะเข็นเข้าไปลงเก็บแล้วนะมาเรียกกลับมาบางสกุล บางสกุลเป็นบางสกุลตายก็เรียกอย่างเงี้ย ฟื้นหมองง หมองงเพราะฉะนั้นอาตมาจึงทำวิทยานิพนธ์เรื่องนี้ การนำพุทธปรัชญามาบำรุงรักษาจิตผู้ป่วยนะ อย่าไปอ่านดูได้เขาเอาของวิทยานิพนธ์มาไป เรียนเยอะแยะไปทำวิทยานิพนธ์ต่อขยายความต่อโดยเฉพาะเรื่องจิต มาศึกษาเรื่องจิตโดยตรง อยากจะไม่พูด หมดแล้วพร้อมแล้ว นี่อธิบายนิดหน่อยแค่นั้นแหละ โอ้แค่นี้ก็4 ทุ่มแล้วคนอยู่สิงห์บุรีใจไม่ดีแล้ว <laughs> ใจไม่ดีพรุ่งนี้ไปทำงานอะไรลูก ฮะ
ลงชลประทานครับ
ทำงาน อ๋อชลประทานไปตอนสายๆก็ได้ พนักงาน
ชลประทานจังหวัดชัยนาทครับไปจังหวัดหนึ่งครับ
อ๋ อไปอีกจังหวัดหนึ่งยิ่งดีชัยนาทไปหาหลวงปู่สุขเลย อันนี้คาถาที่เปิดดวงนี่คาถาหลวงปู่สุขนะ คาถาหลวงปู่สุขนะ เป็นคาถาหลวงปู่สุขนะ เพราะนั้นสมควรไปชัยนาทแล้วจะได้โชคดี ไปหาอนุชาลูกศิษย์หน่อย ไปบอกอนุชา บอกมึงไม่ได้มาหากูนานแล้ว มึงจึงไม่ได้เป็นรัฐมนตรีต่อ <coughs> ต่อจากนี้ไปอธิบาย ในกรวยนั้นมีหมากมีพลู มีหมากสองคำมีพลูสองซี่ มีปูนแล้วก็มียาฉุนพอไปถึงบ้าน หันหน้าเข้าหาบ้านถ้ามีศาลพระภูมิไปที่ศาลพระภูมิ ถ้าอยู่คอนโดอยู่บ้านพักอยู่อะไรก็ไปหา มีอพาร์ตเมนต์ก็ไปที่ศาลพระภูมิ ไปแล้วเอาหมากเอาพลูเอาปูนเอายาฉุนวางไว้ที่พื้น แล้วตบพื้นตามที่นั้นนะมะพัทธะนะโมพุทธายะที่ให้คาถาไป ตบพื้น5 ครั้งนะตบพื้นดินนะ พื้นดินพื้นปูนที่เราเอาวางไม่ต้องไปสนใจ วางแล้วเสร็จเรียบร้อยก็บอกพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกเอาหมากเอาพลูมาฝาก เป็นของที่พ่อชอบแม่ชอบ ด้วยเหตุนี้ลูกขอแม่ พูดกับแม่ก่อนนะ ลูกขอแม่100 200 ล้าน 2,000 3,000 ล้าน ไปถึงหมื่นล้าน ขอให้มากที่สุดนะห้ามขอน้อย เพราะแม่ธรณีมีกำลัง21ถ้าขอต่ำกว่านี้ ไม่ให้เพราะฉะนั้นขอเยอะๆเอาไว้ นะแล้วก็ ธูป จุดธูปปัก หันหน้าเข้าหาบ้านนะหันหน้าเข้าหาบ้าน แต่ถ้าหากมีศาลดังกล่าวก็หันหน้าเข้าหาศาล ถ้าเป็นตึกแถวเป็นบ้านเช่าอะไรที่ไม่มีหันหน้าเข้าหาห้องตัวเอง ไม่มีโยมที่ปทุมธานีมาหรือเปล่า ไฟไหม้บ้านเช่า มาอาบน้ำมนต์แล้วก็ทำดวงเนี้ยแล้วบอกมึงไปซื้อเลย เบอร์ห้องมึง ซื้อได้นิดเดียวถูกแค่500 บาท แทนที่จะได้หลายล้าน ถูกแค่นั้นเอง บางทีเทวดาลองใจถ้าคนไม่รู้ก็โอ้ยมึงซวยมากแต่ถ้ามาหาอาตมาเนี่ย จะพลิกให้ นะ น่าจะยังไม่มา อันนี้ บอกแล้วทีนี้ธูป5 ดอกบอกพ่อ ขอพ่อเลยนะขอพระพ่อก็คือพระภูมิเจ้าที่ขอได้5 ข้อ5 ประการนะโยมนะ โยมที่เพิ่งมาถึงขอได้5 ข้อคิด เอาตั้งแต่นี้ขับรถไปอย่าเหม่อก็แล้วกันคิดเพราะถ้าหากว่าคิดแล้วเกิดปิติแสดงว่า ถูกโฉลกกับเราสมมติแต่อยากได้รถ พ่อนะเดี๋ยวหนูจะขอรถนะถ้าเกิดมันเกิดปิติรู้สึกขนลุกขนพองนะ สำเร็จ ถ้าพ่อลูกอยากได้บ้าน ราคาสัก50 ล้านขึ้นนะลูกพ่อนะ แล้วถ้าเกิดขนลุกขนพองได้จริงๆต้องขอเยอะๆนะ เพราะบุญบารมีของท่านน่ะเมื่อกี้สวดนะขึ้นพองใสมาก ขึ้นตรงเนี้ยตรงระหว่างอก นะ ของท่านนายก็ขึ้นแต่ไม่ใสแต่มีสีแดงแดงเข้ามา กำลังต่อรองอะไรกันนะ มีสีแดงแทรกเข้ามา ปกติน้องใสนวลนะแต่นี่มีสีแดงแดงกำลังต่อรอง ก็มีการต่อรองกัน เข้มข้นด้วย แสดงว่าสีแดงแล้วก็จะบอกสีมันจะบอก แต่ต้องปฏิบัตินะ ต้องไปทำต่อทีนี้ต่อจากนั้นมีอะไรมีข้าวตอกอย่างที่ว่ามีข้าวตอกโยมก็เอาข้าวตอกไปโรยในกระถางปลูกหรือที่ชัยนาทถ้ามันมีที่เพาะอะไรก็เพาะเลย แล้วก็บอกเพื่อนฝูงว่าห้ามถอนห้ามถอดออก บางทีอยู่ๆเห็นมีต้นงาขึ้นมาไปถอนออกไม่ได้ หรือมีต้นอะไรต้น มันมีถั่วงาเนี่ยมันมีถั่วงาข้าวตอกดอกไม้ ถ้ามันขึ้นมาแล้วโยมอย่าไปถอนนะต้องดูแลให้ดีจนกระทั่งออกดอกออกผล แล้วก็ดวงดีตลอดพอมีออกมีผลก็ทำปลูกใหม่เพาะใหม่ ให้มันรับประทานได้ยิ่งดี งานะเราสามารถไปโรยขนมไปทำขนมได้ท่านบอกหรือเอามาบดทานเป็นยาได้ทำน้ำขิงบัวลอย ตั้งใส่งานิดนึง เราก็ทำได้เป็นยา แล้วก็ทำให้ ร่างกายและโชคดีตลอดนะดูแลให้ดีแล้วต่อมา เหลือดอกไม้กับกรวยห้ามถอนกรวยทิ้งเอาดอกไม้ประจำวันเกิดของเรามาใส่แล้วไปไว้ที่ไหน หน้าหัวนอนบนหัวนอนหรือหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่ ห้องพระไปสวดมนต์คาถาประจำวันเกิดอันนี้เกิดวันอะไร วันเสาร์สวดยะโตหัง10 จบเนี่ยอย่านั่งไขว้อย่างนี้ไม่ได้ นั่งไขว้อย่างนี้เดี๋ยวขัดล่าง เดี๋ยวมีขัดกลางนั่งไขว้ห้าง ต่อไปนี้ ต่อไป สวดมนต์ โยมจะเกิดวันไหนเอาดอกไม้ใส่ตรงกรวยแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลทำเป็นป้ายเหมือนการ์ดอ่ะเหมือนบัตรของเราปักพอปักเสร็จก็ สวด นะโมตัสสะไหว้พระทั่วไปแล้วก็นะโมตัสสะอิติปิโสก่อนนะเป็นคาถาที่ยิ่งใหญ่มากสวดอิติปิโสภควาเสร็จเรียบร้อยก็สวดคาถาวันเกิดของโยมยะโตหังภักขินีอริยายะชานิแป๊บเดียว10 จบแป๊บเดียวถ้าสวดได้มากเท่าไหร่ยิ่งดี อานิสงส์นี้จะเกิดภายใน7 วันนะ จะต้องปฏิบัติให้ได้ พระพุทธเจ้าเปิดดวงให้เจ้าชายวัฏฏะลี 7 วันเนี่ยได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน เงินทองเท่าของที่โดนยึดไปก็ได้กลับคืนมาหมด เหมือนโยมที่ปล่อยเงินกู้หรือให้เขายืมไปเดี๋ยวเขาเอามาให้คืนนะ เป็นเรื่องของเทวดาที่ไปบังคับให้คนนั้นโชคดีแล้วก็เอาเงินมาคืนเรา ไม่ใช่แบบบังคับแบบทุบตีนะเหมือนอย่างที่ไปทวงหนี้ทั่วๆไปเทวดาเขาจะมีวิธีให้คนที่เป็นหนี้เราที่ยืมเงินเราไปเนี่ยเขาโชคดีปุ๊บ พอโชคดีปุ๊บเขาคิดถึงเราคนแรกในวิธีของวิชาเหล่านี้มันเป็นอย่างนี้ นะ นี่วิชาที่พระเจ้าเปิดดวงเอาต่อจากนี้ไปโยมหาวแล้วหลายครั้งแล้ว กราบลาพระนี่เข้าใจไหมใครที่ไม่เข้าใจถามได้ มาแล้วเดี๋ยวต้องทำให้ได้ทำให้สำเร็จ ตั้งใจทำนะวันนี้ทั้งวันเลยนะตั้งแต่ตี 4นะ นี่จะต้องทำอีก6 ทุ่ม ก็จะได้จำวัดโน่นนะตี 2ตี 3ตี 4พระให้ลูกทำวัดมาสวดมนต์ที่โยมใส่บาตร ไป อรหังสัมมาพร้อมกัน 1 2 3อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ เดี๋ยวมารับน้ำพุทธมนต์นะรับนี้ไปด้วยนะพ่อสมบินกลับยัง มาแจกโชคโยมหน่อยป่ะให้โยมเขาไปจุด ธนายกนี้หน่อย นะโยมกลับหมดหรือยัง พราหมณ์มานี่สิพราหมณ์ โยกนี้ไป เอาวางไว้ เดี๋ยวรับน้ำมนต์ รับน้ำมนต์แล้วไหนสมบินกลับหรือยัง พ่อสมบินกลับหรือยัง อันนี้โยมรับเองนะเดี๋ยวผมสำหรับท่านที่อาบน้ำมนต์ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันมานี่ก่อนมา เนี่ยเอาเก้าอี้ตรงนั้นออกมานี่ขึ้นมาข้างบนนี่ขึ้นมา สเรตัวนาโชคดีมีลาภร่ำรวยสเรตัวนาโชคดีมีลาภร่ำรวยหยิบไปอันหนึ่งตัวนาสาโชคดีมีลาภร่ำรวยหยิบไปนาสาโชคดีมีลาภร่ำรวยโชคดีมีลาภร่ำรวยไม่มีใครอาบน้ำมนต์ใช่ไหม <laughs> มีไปคอยเลยนะ เนี่ยพ่อ เนี่ยสเรตัวนาโชคดีมีลาภมาฝั่งนี้มาฝั่งเอาโสมินมาฝั่งนี้ ไปไหน นี่หยิบนี่ให้โยม นี่ถือพานแล้วโยมหยิบไป สเร โชคดีมีลาภสเรตัวนาสาโชคดีมีลาภสเร ไป ไป สเร อันนี้ไม้มงคลค่ะ หยิบไปใส่ค่ะ เอามา นี่มายกไอ้เก้าอี้ตรงนี้ออกที่มันจะได้เดินสะดวกสะดวก มัวแต่ไปข้างหลังอยู่ด้วยนะ เลยนะสาโชคดีมีลาภเลย อาบน้ำมนต์นะ อาบเราไปโน่นไปเปลี่ยนเลยไปเปลี่ยนชุดเลย ไปเปลี่ยนชุดเลยไปนั่งที่หน้าโบสถ์เลย ไปเลยโชคดีมีลาภร่ำรวย โชคดีไปเลยโชคดีมีลาภไปใกล้เลย นี่ร่มใคร เดี๋ยว อันนี้ ร่มใครร่มใคร ร่มใคร ร่มสีม่วงม่วงสีน้ำเงินอันนี้มันอยู่สายเนี่ย ฮะ นี่อยู่สาย ชัยภูมิ อยู่คอนสวรรค์มาจากคลองห้า เจริญเจริญสาธุดี
โชคดีวันไหนเอาวันนั้นเลย
เจริญเจริญสาธุเอาหยิบที่นี้นะ
หยิบเลยหยิบแล้วก็เดินนะ
เจริญเจริญอันนี้เป็นทหารเหรอ
ใครจะอาบน้ำมนต์ก็ไปเตรียมตัว
อ๋อดีโชคดีร่ำรวยยิ่งขึ้น